สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะมื้อนี้ทางช่องจะติดตามอาจารย์โอเนาะค่ะ FC กะโทรมาหลาย งวดที่แล้วนี่ กะ เข่าความสูงฐานพระบ่ฮะ ฐานปู่เวส430 เข้า30แล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ตามต่อ FC ก็ยังอยากฟังอาจารย์โออยู่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีความเสี่ยงเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตต่อสายเนาะอาจารย์โอเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องเพิ่นอยู่ขอนแก่น ค่ะ ส่วนแอดมินก็อยู่อุดร มื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 24 มิถุนายน 2566 เนาะ ค่ะโทรเบิ่งก่อนอาจารย์ว่างบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวโทรก่อนเด้อ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ
สวัสดีครับ
โอ้ยเลขอันฐานปู่เวสบ่ค่ะ430น่ะ
แมน
โอ้ยเขาอีหลีเนาะ
วันที่30มาบวง ก็บอกว่าวันที่30 30 30
<laughs> สมว่าจักว่าเสียออกเนาะอาจารย์เนาะ
แมนมันเป็นเลขตัวเก่าเนาะผู้ใดก็บ่เอาดอก
ค่ะ
ตั้งแต่ไปจุดธูปมาอยู่พุ่นนะ อันได้027 ก็ยังว่ามันคือตัวเก่าว่าขอเป็นหนึ่งได้บ่ปู่พะนะ
อืม <laughs> มันคือตัวเก่าอะเต้
แล้ว ภูมิเพิ่นก็ให้แม่นแม่นเด้
ค่ะ
แต่คน บ่คิดว่ามันจะออกไหม
แม่นค่ะกะ บ่คิดว่าสิออกออกก็ออกบนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
บ่คิดว่าสิออกไหม
ก็เลยบ่ได้เน้น
แต่ว่าส่วนมาก ถ้าเจ้าก็เจ้าตั้งใจฟังก็ว่า30 30ก็เจ้าก็ซื้ออยู่เขาเจ้าก็ได้อยู่เด้
ครับบุญเขาเจ้าคักเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ลงเขียนลงให้อยู่เด้อาจารย์
เพราะอาจารย์
เขียน430ให้อยู่
เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่าอันอีหยังอันวันที่30นะ30บวงสรวงบวงสรวง30อัน ไอ้ เมื่อเช้าก็ว่าอันบอกเลขบ่30 30บวงสรวงบวงสรวง
โอ้ยอีหยังที่เกี่ยวกับปู่เวสนี่แม่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นตัว นี่ละวันที่30นี่ละอัน สิขอเบิกเพิ่นอีก
เอาอันเมื่อกี้นี่งวดที่แล้วนี่ อาจารย์โอบวงสรวงวันที่30
แม่น
งวดนี้ก็สิ30อีกบ่อาจารย์
แม่นวันที่30 อีก
เอาอีกแล้วเหรออาจารย์
เอาอีกแล้วบ่โตเก่า
บวงสรวงวันที่30 9 โม ง 9 โมง 9 นาที
9:09
แม่น 9 โมง 9 นาทีเด้อ
ลงไว้แล้วเนาะมักออกเนาะอาจารย์กันไว้
แม่นแม่นกันไว้
มักออกตัวเก่าช่วงนี้30เนาะอาจารย์
แม่น30
อาจารย์บ่ฝันบ่
อันช่วงนี้เหรอ
ค่ะ
ช่วงนี้ บ่ได้ทันได้ฝันเลย แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดงานนี่ครูบาอาจารย์อยู่พี่ปูศิลาพี่อยู่
อืม
กุชินารายณ์เฮาพี่
ปาดไปเฮ็ดหยังค่ะอยู่พุ่น
เฮ็ดบารมีเฮ็ดบารมี เฮ็ดบายศรีบารมีแม่น
บายสี โอ้เพิ่นเป็นงานบ่
เพิ่นสิวางศิลาฤกษ์ ก็เลยได้มาซอยเพิ่นก่อนบัดนี้ก็สิกลับไป
อืม
อยู่สำนักเจ้าของเตรียมงานอีก ครับ
อ๋ออาจารย์บ่ได้อยู่ขอนแก่นแต่ว่าก็บ่ฝัน
บ่ แม่นบ่ฝันเมื่อคืนก็มานอนนี่ก็บ่ฝันเลยแต่ว่ายามมื้อเช้ามาฝนตกเห็นแต่พญานาคมาสองตัวบักใหญ่เลยส่ำรถพุ่นล่ะ
ไปอยู่ เอ้า โอ้
เพิ่นมาเกี่ยวฟันขึ้น
โห
ก็เลยว่าโอ้ ภูมิอยู่นี่เพิ่นก็ดีอยู่ก็เลยว่าขอเข้าเด้องวดนี้เด้อให้ FC ถือทุกคนทุกคนเด้อว่า
พญานาคมาสององค์
แม่นพญานาคมาสององค์
สิบ่ 72 อีกบ่อาจารย์
พญานาคนี่ ฮะ
สิบ่72อีกบ่
เอ้ว่าอยู่
<laughs> คือเห็นเลยนะ
มักสองมักมันบ่หนีอีหลีเนาะเลขอิหยังคือเป็นจังซี่
อาจารย์มักตัวใด
บัดนี้รถอาจารย์ก็ซ่อมเลยเดี๋ยวนี้
บ่ค่ะ
รถเก๋งคันพังยามใดซ่อมนี่มักออกอยู่
ทะเบียนหยังค่ะ
2120
2120อุ้ยเลขสองอีกล่ะ2120ออกประจำแม่นบ่อาจารย์ถ้าเกิดมันพัง
มันถ้ามันพังมันมักออกเนาะ ว่ามันออกตะกี้มันออก2120ก็ออกโดนนั่นแหละแต่ว่ามันคันมันฮอดรอบมันสิมักออกอยู่
อืม
เลขตอนนี้รถพังบ่มีรถใช้เลยตอนนี้ใช้รถลูกชาย
โอ้สอง
เอารถลูกชายมาใช้2120 ทะเบียน
อาจารย์มักตัวใดช่วงนี้มักพิเศษ
ช่วงนี้บ่ ช่วงนี้ก็สิมัก นี่แหล้ว มันมีเหตุเนาะหลายอย่างอยู่
ค่ะ
2220นี่ล่ะ
มัก
2002
20
มักต่ำไหลก็เอาต่ำคือบ้านนี่ล่ะ
ศูนย์ ศูนย์มาดูโพดอ่ะ
3020อยู่นี่ลองเบิ่งปัง
ค่ะ
ไป ลองเบิ่งเนาะหากันไว้
อาจารย์ไปบวงสรวงบ่คะนี่
แต่ว่าวันที่ 30นี่ อันบ่ได้บวงมาอันนี้อย่างเดียวมาอันเฮ็ดบายศรีส่งแล้วก็จะกลับเลยแต่วัน้ที่25สิมีบวงสรวงอยู่พุ่น
โอ
อยู่อำเภออัน ท่านชุมแพพี่ล่ะ
ค่ะ
วันที่ มันหมู่บ้านนี่ก็เป็นงานแต่งหมู่บ้านนี่ก็ไปเป็นภาพงานแต่งต่อมากับมานี่เลย
อืม
งามงามอัน
ได้เบิดทุกอย่างเนาะค่ะอาจารย์
แม่นได้หมดซุอย่างก็อยากให้ FC มาอั่น มาขอพรเอาอยู่วันที่30 ผู้ใด
อยู่ไสค่ะ
อยู่สำนักเด้ออยู่บ้านม่วงโป้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อ๋อบ้านอาจารย์เลย
ครับวันที่ 30แม่นบ้านอาจารย์
วันที่30อีกแล้วนะคะ
วันที่30อีกเพราะว่า
โอ้ยมาตัวเก่าอีกซะเนาะ
ขึ้นฐานขึ้นฐานอันขึ้นฐานก็เฮ็ดง่ายง่ายยังวะ
ค่ะ
ปู่เราอยากมาอยู่แฮง
อ
FC ขอพรก็สำเร็จอยู่ในอันพวกหน้าที่การงานเพิ่นก็ได้โชคอยู่บางคนก็เปิดโชคตามดวงเนาะ
ืม ค่ะ
ผู้ใดดวงดีก็ได้ผู้ใดคันเว้าเลี้ยงดวงดีเด้ออันคนดวงซวยก็มีอยู่จดให้คักๆเพิ่นก็ยังบ่ซื้อเพิ่นว่ามันตัวเก่า
ค่ะ <laughs> แมนอยู่
ตอนอาจารย์ไปศรีสะเกษรู้จักว่าจดให้เพิ่น72คักๆเลยคามือเลยอันอยู่ในเท้าปลดหนี้นั่นนะ
เออ ค่ะ
ที่อาจารย์เอาไปให้เขาเจ้าบูชานั่น วันนี้จดให้สองตัวเท่านั้นได้72พะนะมันตัวเก่าแหมอาจารย์บ่มีผู้ใดสิคิดว่าสิซื้อดอกพะนะผีบ้าผีบ้าออกตัวเก่ามันก็บ่มีแล้วมันมีแต่ผีบ้าถือพะนะ
แมน เออ
อันคนดีเลยบ่ได้ถือกับเขาเลย
แมนอยู่อัน
เพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า
แต่หนูก็บ่ซื้อ 72 นั่น
30กับตัวเก่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้
มันบ่คาดบ่ฝันเนาะอาจารย์ว่าสิออกตัวเก่าแต่ก็เข้า
แม่น แม่น ช่วงนี้ก็สิได้อยู่สองตัวอยู่ แต่ว่าสามตัวก็คือต้องแต่ว่าเมื่อกี้คันเว้าง่ายๆเนาะเทิงบนเทิงล่างอยู่เด้คันคนจับเป็นก็ได้สองตัวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
72 72 072กับ 30 ครับ
เดี๋ยว ต้องรอหลั งวันที่30บ่อาจารย์จังสิเน้นให้
แม่น วันที่30ครับ ให้ FC ติดตามเลยเด้อวันที่30แต่ว่าวันที่29 30จะเฝ้าโทรมารายการอู้ดุ
ค่ะค่ะเอาขอบ
30ก็สิเป็นพุ่นละ ค่ำๆพุ่นละคิดว่าอาจารย์สิว่าง
ค่ะ
ครับอาจารย์สิว่างก็สิ เดี๋ยวสิให้อัน โอปอ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์โอนะครับผม ครับ ตัวเดิมนะครับ FC ก็30กับ27นะครับส่วนรถอาจารย์โอ2120นะครับถ้าพังทีไรนี่ส่วนมากแนวทางจะถูกนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ